สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไร วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้ว <laughs> กับที่เดิมของเราก็คือดันเจียนแลบซีนั่นเอง บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ตอนนี้น้องมิวก็ จะพาทุกคนมาล่าแลบ4เหมือนเดิมนะคะ ก็มารับชมได้เลยว่าน้องมิวจะเจอตัวอะไร รับชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามิวจะ เจอกับตัวอะไร สไนยังอยู่ทุกคน นักดาบก็ยังอยู่นะ เซ็งจังไม่เจอสไนอ่ะ ฉันอยากเจอเธอจังเลยสไนเมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน มันจะเป็นพ่อค้านะคะรอบนี้ โอเค เจอพ่อค้าค่ะ อยู่ตรงนับนูนเนาะ พ่อค้านี่รู้สึกจะแพ้ แพ้ตัวอะไรเอ่ย แพ้ธาตุ พ่อค้า พ่อค้า มาสเตอร์สมิธ คุณสมบัติดิน ดินแพ้ไฟ ว้า นี่ยากแล้วค่ะทุกคน มิวจะบอกทุกคนนะคะ มิวได้ยินมานะว่า ถ้า เราเคลือบไฟเนี่ย มันจะทำให้เวลาเรายิงใยอ่ะ มันยิงหลุดบ่อยนะ ก็ทำให้เรายิงหลุดบ่อยดังนั้น มิวก็จะยิงแบบธรรมดาไปเลยนะ ยิงแบบธรรมดาเข้าเอาละกัน เพราะว่า ถ้าเคลือบไฟปุ๊บอ่ะ ตัวบอสอ่ะ มันจะหลุดใยบ่อยค่ะ เพราะว่าเหมือนไฟเนาะกับใยอ่ะมันเผากัน อันนี้คือที่น้องมิวได้ยินมา ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตรง มิวเคย stream ครั้งก่อนเอาตัวเล็กมาเดินเนาะ เจอตัวพ่อค้านี่ก็คือ ล้มไม่พักเลย <laughs> ล้มไม่พักเลยค่ะ เพราะว่า ยิงแล้วมันไม่ติดเนาะ ยิงแล้วมันก็หลุด ยิงแล้วมันก็หลุดนะ งั้นเดี๋ยวมิวจะ บิว damage ทางอื่นเอาเนาะ เพราะว่าในเมื่อ ไม่สามารถเคลือบไฟให้ยิงแรงขึ้นได้เนาะ มิวก็จะยิง ปกติเอาละกันเนาะ อุ้ยมาเฉยฮะ จู่เขาก็มาเฉยฮะ จังหวะนี้ใจเย็นๆนะคะ ยังไม่พร้อมฮะ โอเค อย่าพึ่ง นักมวยทั้งสองฝ่ายอยู่ประจำที่คนละมุมก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ กดประกันก่อนนะครับ มีเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่เหมือนกันครับ โอเค bubble gum มีไหม อยากได้ bubble gum จัง
2 hours later.
เหลือแต่อันนี้ โอเค แต่ของดีๆ ของตัวพ่อค้าก็จะมีตามนี้นะคะ โอเคค่ะ มิว ลองดูเนาะ ไม่น่าขาดอะไรละ เจ้าโปริงตัวน้อย
Run.
ว้าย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  <laughs> ไม่ว่า โอริมิตฉัน โอ้ยเอือ โอเคนะคะคน <laughs> พร้อมแล้ว นับ1 ถึง 3เราจะวิ่งไปทางซ้าย 1 2 2ครึ่ง <laughs> 2นิด 2นิดหน่อย โอ้โห ป้า น่าจะยาวค่ะ ดูท่าแล้ว ไม่ยอมจำนวนเราง่ายแน่นอน
Run.
ปึ๊บ โอ้โห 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 ฉัน อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน เฮ้ย ไอเอส ไอ้บ้า เออ <laughs> ทำไม เมื่อกี้มันตามมิวมาได้ยังไงอะมิวไม่เข้าใจเลยค่ะ คือแบบ ไม่เข้าใจ ตามมิวมาได้ไง คือไม่เข้าใจมากว่าตามมาได้ยังไง เพราะว่าแบบ เมื่อกี้ตัวที่ตามมา มันคือแอดไม่ใช่หรอ แล้วคือแบบ โอ้โห ตามแบบตามสุดล่าฟ้าเขียว ตามแบบ ตามยันแบบถึงหน้าบ้านนะ <laughs> คือแบบไม่รู้ตามมาทำไม ไม่รู้ว่าไปติดเงินแกตอนไหนก็ไม่ใช่ แล้วก็คือพอฆ่ามิวปุ๊บ ปรากฏว่ามันวาร์ปดึงเอาตัวนี้มา ดึงเอาตัวบอสมาเฉยเลยอะ งง คืองงมากว่ามาได้ไง ใครเชิญพี่มาอะไรอย่างงี้ อะไร เอาใหม่ทุกคน คอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ <laughs> ประกันฉัน เดี๋ยวนะ เสียไป2เปอร์ กว่าจะได้แต่ละเปอร์รู้ไหมเนี่ย แต่175นี่ไม่ได้สักที ได้เกินกี่ใบ ได้เกินเหลืออีก1เหรอ เอาจริงดิ เอาแล้ว ได้เกิด ได้เกิด เคลือบไฟก็ไม่ได้เคลือบนี่นะ โถ่เอ้ย โอเคค่ะ เอาใหม่ ไม่แปลงลงแปลงร่างละ ยิงสดๆเนี่ย ยิงสด ยิงเปื่อย ยิงไฟไหม้ น้ำร้อนลวกอะไร
แผลสด แผลเปื่อย
ผิวหนังผุพองเป็นหนอง
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลพุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ
ผิวหนังอักเสบเป็นหนองเห็นข้างซ้ายอยู่ด้านซ้ายนะคะ
ใช้เย็นเฟกประกอบ
นั่นไง เฮ้ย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  ใจเย็นพี่ชาย โอ้ย มีสไน <laughs> มีสไนอยู่ด้านหน้า แอดอยู่ด้านหลัง มีแอดตรงนั้น Whitesmith เฮ้ย ทำไมมัน ลูกน้อง ลูกน้อง ไม่เอาลูกน้อง มันเหมือนยิงไม่ติดเลยอะ เมื่อกี้มันเดินมาแบบชิลมากทุกคน นี่มิวใช้ธนูใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ชักสงสัย นี่ฉันถือธนูใหญ่ใช่หรือเปล่า ก็ใช่นี่นะ เป็นเซ็งเลย มิวทำอะไรผิดไปเปล่าวะ <laughs> ของมิวใส่ครบเนี่ย อันนี้ก็ใช่นี่นะ รองเท้าก็ใช่ ก็ใช่ทุกอย่างนี่นะ ทำไมยิงไม่ติด มิวไม่เข้าใจ เพราะเหตุใด ไม่เข้าใจค่ะ วันนี้ผ่านไป5นาทีแล้วเนี่ย คิวกลับมาแล้วนะคะ ครั้งก่อนก็ยิงยากนี้น่ะ อุ้ย snipe snipe ค่ะ ถ้าไม่ติด snipe นะ มิวก็สงสัยเหมือนกันถ้าเจอ BOSS snipe มิวจะทำยังไง เนี่ย เอา snipe นำหน้าไอ้บ้า แน่จริงอย่าเอา snipe นำหน้าดิ <laughs> โอ๊ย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  โอ๊ย ไหนว่า ไหนวะ อยู่กลางฝูงม็อบเลยค่ะ ช่วยด้วยค่ะคุณกิติ อยู่กลางม็อบเลยอ่ะ โอเค มันจบแล้วนะคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า ไอ้ยา ไม่สนใจแล้วยิงลมก็ถือว่ายิงอ่ะ ก็ถือว่ายิงอ่ะ ไม่สนอ่ะ เอาดิ <laughs> ยิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถือว่ายิงเหมือนกัน อ่ะ ยิงยิงยิง ไม่ทำไมเอฟเฟกต์ไม่ขึ้น มันเป็นเอฟเฟกต์เลยเหรอ ว่าจะปิดนี่นะ มันยิงอะไรไม่รู้ทุกคน มันติดหรือเปล่า มันติดเหรอ <laughs> ไม่เห็นมันเลยทุกคน น่าจะสุดจอ สุดจอแบบสุดจอสุดๆ <laughs> โอ้ย มาละ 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 โอเค ตายไปซะ จงตายไปซะ มันอาจทำให้มิวล้มไปรอบหนึ่งและเสียท่า 106 อุ้ย อย่าขยับ อย่าคิดจะขยับ โอ๊ย ธนูมิวนั้น อะไรจะหมดก่อนกัน ใหญ่ธนู ตายทีเถอะพี่ <laughs> ตายทีเถอะพี่ พ่อค้า แข็งแกร่ง แข็งแกร่งยิ่งนัก เอ้าหยุดยิงแล้ว ทำไม เอ้าหยุดยิงเฉย เฮ้ย <laughs> ทำไมหยุดยิงอะ เอ้า what the เอ้าแล้วก็คือหยุดยิงดื้อๆเลย what the เดี๋ยว คืออะไร งงอะ งงพี่แก มันไม่ได้กดกันเหรอ ลูกที่สองเอ้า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 
Run.
เดี๋ยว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 เย็น ยังไม่พร้อมเลย เฮ้ยใจเย็นสิ เรายังไม่พร้อมเลย ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้อะ ยังไม่พร้อมเลย เราพร้อมแล้ว มาสิ เอาสิเอาสิ ไม่รู้จักฉันซะแล้ว <laughs> น้องมิวจะกี้ล่ะ ย่อเลยย่อเลยสายย่อเลยนี่แน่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  <laughs> นี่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  โถ่เอ้ย บอกเลยมิวตายเป็นคอนเทนต์เฉยๆ <laughs> โอเค ก็โอเคค่ะจบกันไปแล้วเนาะ ฆ่าบอสก็โชคดีนะที่ไม่ได้ซ้ำนะ ตอนนี้ก็คือจะ จัดการไปแล้วได้ อีกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ ก็คือ Lord Knight สำเร็จไปแล้ว Paladin สำเร็จไปแล้วเนาะ โอเคไฮพิษยัง แชมเปี้ยนยัง Professor เซเลียไปแล้ว นี่ Whitesmith เรียบร้อยนะ Creator Bio Add Stalker เหลือ Sniper ก็คือกำจัดตัวพ่อค้าไปก็จะกำจัดไปเป็น 8 ตัวนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่ 5 ตัวค่ะ ใช่แล้ว เหลือเจ้าตัวนี้นะ นี่ เมื่อไหร่จะมา เอาตอนนี้เลยไหม <laughs> โอเคค่ะ งั้นก็ จบกันไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ชอบให้น้องมิวทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็วันนี้น้องมิวก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะคะ ก็มาดูกันว่าคลิปหน้าน้องมิวจะมาทำอะไรอีกนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ